All Facio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
จังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมการจัดงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2565 ขึ้น ในวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ทางนี้ในการประชุมคณะกรรมการจัดงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2565 ซึ่งมีนายสมชายเผือกตระกูลชัย ประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ประชุมคณะกรรมการฝ่ายต่างๆที่ได้รับการแต่งตั้งเพื่อวางแผนเตรียมการจัดงานเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยการจัดงานจะมีขึ้นวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ บริเวณหอวัฒนธรรม ลานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์และบริเวณหน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย หน้าศาลากลางหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในสังคมตามแนวทางประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม จึงกำหนดให้มีเครื่องมือทำงานเกี่ยวกับการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพตามยุทธศาสตร์ด้านส่งเสริมสุขภาพได้แก่สมัชชาสุขภาพซึ่งหมายถึงกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยการใช้ฐานความรู้เป็นฐานการทำงานและสร้างความสมานฉันท์ในสังคมมีการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมและเป็นระบบให้ได้นโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่ดีมีการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมการดำเนินการตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติมีคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและทำหน้าที่ดูแลสนับสนุนการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดจัดงานเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อเปิดพื้นที่สาธารณะให้ตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยภาครัฐภาควิชาการภาคท้องถิ่นและภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยกำหนดจัดขึ้นวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณหอวัฒนธรรม ลานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ และบริเวณหน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย หรือหน้าศาลากลางหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ในงานได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมือง เป็นประธานเปิดงาน การเสนอนโยบายสาธารณะ การเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัย สมุนไพรต้านโรคและประเด็นคนเพชรบูรณ์ตื่นรู้ คือพลังต่อสู้รับมือวิกฤตสุขภาพ ภายใต้ประเด็นพลเมืองตื่นรู้ช่วยชาติ สู้ภัยโควิด -19 โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปลอดสารพิษ จากเกษตรกรผู้ปลูกพืชผลทางการเกษตร และได้รับรางวัลการันตีดีเด่นจากทุกอำเภอ